บทที่หนึ่งเริ่มเต่า ฉันไม่โดนรถชนเหรอ เย่คิวซึ่งไม่มีพ่อหรือแม่ตื่นขึ้นมาอย่างงุ่มง่าม ยกมือขึ้น ทำไมคุณยืดเล็กน้อย หันกลับมามอง ชิยอ มันกลายเป็นกรงเล็บได้อย่างไร ดีงอ วิญญาณและเต่ารวมเข้าด้วยกันสำเร็จเป็นไปตามเงื่อนไขการเปิดใช้งานระบบ โพสต์คุณต้องการเปิดใช้งานระบบหรือไม่ มีเสียงที่น่ายินดีในหัวของเขา เย่คิวตัวสั่นและความสยดสยองในดวงตาของเขากลายเป็นความประหลาดใจ ไม่ว่าเขาจะโง่แค่ไหนเขาควรเข้าใจว่าเขาได้รับระบบหลังจากการเดินทางข้ามเวลา โพสต์คุณต้องการเปิดใช้งานระบบหรือไม่ เสียงที่ไพเราะนั้นดังก้องในใจฉันอีกครั้ง ฉันเต็มใจเปิดใช้งาน เย่คิวกล่าวอย่างตื่นเต้น ดีงอ ระบบวิวัฒนาการการสังเคราะห์ที่กลืนกินเปิดใช้งานสำเร็จแล้ว แรง ในใจของเย่คิวมีแผงปรากฏขึ้น ผู้ดำเนินรายการ เย่คิว ขอบเขต เศษศูนย์ส่วนสิบไม่มี วิวัฒนาการ เต่า มอนสเตอร์ทั่วไป ความสามารถพิเศษ โต้กลับเมื่อถูกโจมตีส่งคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของผู้โจมตี ความเร็ว ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ การป้องกัน เศษหนึ่งส่วนสิบ การโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ คะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ศิลปะการต่อสู้ ไม่มีขอบเขตเปิดไม่ได้ ทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริง เขาเงยหน้าขึ้นมองไปรอบๆ มันเป็นพุ่มไม้แห้ง ใช้ขั้นตอนที่จะปีนออกจากพุ่มไม้ โพสต์กำลังจะย้ายคุณต้องการเปิดใช้ฟังก์ชันการสแกนแผนที่หรือไม่ เย่คิวมีความสุขมากกับเสียงในใจของเขา เปิดแน่นอน ดีงอ ฟังก์ชันสแกนแผนที่เปิดอยู่ ดีงอ การสแกนแผนที่เริ่มขึ้น ดีงอ โหลดข้อมูลที่สแกนแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ เปอร์เซ็นต์ ดีงอ ข้อมูลโหลด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เย่คิวมีข้อมูลที่ไม่คุ้นเคยอยู่ในใจของเขา ปรากฏว่านี่คือป่าแห่งสัตว์ประหลาดและมีสัตว์ประหลาดมากมายอาศัยอยู่ในนั้น การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ข้างหน้า สองร้อย เมตร สัตว์ประหลาดระดับหนึ่งปรากฏขึ้น เย่คิวมองไปที่แผง ขอบเขต ศูนย์ ไม่มี กล่าวอีกในหนึ่งเขาไม่มีขอบเขต และมอนสเตอร์ในการสแกนแผนที่มีระดับ ดีกว่าเขา ลองดูที่รูปร่างของคุณอีกครั้ง ด้วยการตบครั้งใหญ่ประมาณว่าแม้แต่สัตว์ประหลาดในระดับเดียวกันก็ไม่สามารถเอาชนะได้ ไม่ต้องพูดถึงมอนสเตอร์ระดับหนึ่ง มันยังคงเป็นชีวิตของคุณเองที่สำคัญ ดังนั้นหนี อย่างไรก็ตามความเร็วในการคลานเกือบทำให้เย่คิวน้ำตาไหล เต่าซิ่ง หลังจากปีนเขาเป็นเวลานานฉันเดินไปได้เพียงห้าเมตรเท่านั้น ระบบแจ้ง มอนสเตอร์ระดับหนึ่งกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว โปรดหลีกเลี่ยง เย่คิวสั่นเทาเขาไม่ได้มากินเขาใช่ไหม ในป่าแห่งสัตว์อสูรผู้แข็งแกร่งกินผู้อ่อนแอเป็นสิ่งที่ถูกต้องและเหมาะสมเท่านั้น คนอ่อนแออย่างเขาก็ไม่ต่างจากอาหาร เมื่อมองไปที่แผงควบคุมในใจของเขา ไฟสีแดงอันตรายยังคงกระพริบอยู่ เตือนชัดๆ สัตว์ประหลาดนั่นจะฆ่าเขาแม้ว่ามันจะไม่ได้กินเขาก็ตาม วิดอัดอา เขาค้นพบอันตรายล่วงหน้าอย่างชัดเจน แต่เขาทำได้เพียงเฝ้าดูอันตรายที่ใกล้เข้ามา ฉันข้ามมาถึงสิ่งนี้ได้อย่างไร ตอบคำเดียวจริงๆช้าตาย คำราม เสียงคำรามอย่างตื่นเต้นดังมาจากด้านหลัง เย่คิวหดหัวและแขนขาของเขาเข้าไปในกระดองเต่าโดยสัญชาตญาณ เขาถูกหยิบขึ้นมา ชีวิตของฉันจบลงแล้ว ดีงอ ขอแสดงความยินดีกับ host สำหรับการเรียกใช้งานภารกิจ กลืนสัตว์ประหลาดระดับหนึ่งรางวัล สามารถกลืนวิวัฒนาการสังเคราะห์ได้ เย่คิวกำลังจะพังทลาย กลืนไม่ลงก็ไม่เลว การแจ้งเตือนแผนที่อีก สองร้อย เมตร ข้างหน้าสัตว์ประหลาดระดับหนึ่งปรากฏขึ้น ระบบแจ้ง มอนสเตอร์ระดับหนึ่งกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว โปรดหลีกเลี่ยง สัตว์ประหลาดอีกตัวปรากฏขึ้น สัตว์ประหลาดที่จับเขาหยุดเคลื่อนไหว บูม เขาถูกเหวี่ยงลงกับพื้น เสียงกรอบแกรบ สัตว์ประหลาดรอบตัวเขาเร่งความเร็วและพุ่งออกไป คำราม เสียงคำรามของสัตว์ร้ายกระจายออกไป ตามด้วยเสียงของการต่อสู้แบบตัวต่อตัวและการกัด เย่คิวยืดหัวของเขาออกและสิ่งที่เขาเห็นคือสัตว์ประหลาดสองตัวกำลังต่อสู้กัน ตัวหนึ่งเป็นอุรังอุตังขนาดโตเต็มวัย และอีกตัวหนึ่งเป็นหมาป่าป่าขนาดโตเต็มวัย สองคนนี้ตัวใหญ่และดุร้ายในการต่อสู้ไม่ยอมหลีกทางให้กับอีกฝ่าย แต่ไม่ใช่เรื่องของเขา ไม่ออกตอนนี้จะรอไปถึงเมื่อไหร่ หลุดมือ การต่อสู้ระหว่างสองคนนั้นจบลงเมื่อเขาก้าวไปอย่างรวดเร็ว สิบ เมตร กอริลลาส่งเสียงร้องโหยหวนและไม่มีเสียงใดๆอีกต่อไป หัวใจของเย่คิวแน่นขึ้น และเขาก็หันศีรษะไปมอง หมาป่าป่าตัวโชกไปด้วยเลือดเดินกับโหลกกระเพลกมาทางเขา มีประกายแห่งความปรารถนาในดวงตาของเขา นั่นคือความปรารถนาที่จะกินเขา ผู้ชายคนนี้ต้องการกินเขาเพื่อเติมพลังและฟื้นจากอาการบาดเจ็บ เย่คิวต้องการหลบหนีจริงๆ แต่เขาทำไม่ได้ หมาป่าป่าเดินขึ้นไปหาเขาและจ้องที่เขาสักครู่หนึ่ง ถ้าเป็นไปได้เขาอยากจะจ้องมองหมาป่าแบบนี้ต่อไป จนกว่าฝ่ายตรงข้ามจะเลือดไหลตาย คำราม หมาป่าคำรามและอ้าปากจะกัดเขา มันจะต้องทุบเปลือกของมันให้แตกแล้วกินมันทันที มันจบแล้ว ดีงอ ความสามารถของ host trigger โต้กลับ คลิก มันคือเสียงฟันแตก อะ หมาป่าร้องลั่นพ่นกระดองเต่าออกมาหันหลังกลับและหนีไป แต่มันได้รับบาดเจ็บสาหัสเกินไป ความแข็งแกร่งทางร่างกายของมันถูกดึงออกมามากเกินไป และมันก็สิ้นเรี่ยวแรงของมันแล้ว ตอนนี้เขาถูกกระดองเต่าโต้กลับอีกครั้ง และอาการบาดเจ็บของเขาก็ทวีคูณขึ้น หลังจากวิ่งไปกว่า สิบ เมตร เขาก็ล้มลงกับพื้นอย่างอ่อนแรง เย่คิวกล่าวว่า หมาป่าป่ายื่นศีรษะออกมาล้มลง ฉันเป็นต้นเหตุ เขาจำอะไรบางอย่างได้และมองไปที่แผงควบคุมในใจของเขา ความสามารถพิเศษ โต้กลับเมื่อถูกโจมตีส่งคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของผู้โจมตี ความเร็ว ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ การป้องกัน เศษหนึ่งส่วนสิบ การโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ คะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ห้าห้าห้า การป้องกันของฉันสูงที่สุดและด้วยความสามารถในการโต้กลับฉันทำให้หมาป่าป่าบาดเจ็บ เย่คิวหัวเราะ มอนสเตอร์เต่ามักอ่อนแอในการโจมตี แต่ตราบใดที่ข้อดีถูกใช้มันจะแข็งแกร่งอย่างแน่นอน ตอนนี้หมาป่าป่าตายแล้วและอันตรายสิ้นสุดลงแล้วเย่คิวก็ไม่ได้จากไป เขายังจำได้ว่าเขาเริ่มภารกิจกลืนมอนสเตอร์ระดับหนึ่ง โคโยตี้เป็นของนอกหิ้ง มันจะยากมากที่จะหาโอกาสนี้ในอนาคต ดีงอ เจ้าบ้านฆ่ามอนสเตอร์ทิมเบอร์วูฟระดับหนึ่ง ได้รับ ศูนย์จุดห้า คะแนนประสบการณ์ ในใจของเย่คิวคะแนนประสบการณ์บนแผงควบคุม ศูนย์กลายเป็นคะแนนประสบการณ์ ศูนย์จุดห้า หมาป่าป่าได้รับบาดเจ็บสาหัสเลือดออกมากและเสียชีวิต นี่เป็นปฏิกิริยาแรกของเย่คิว อย่างไรก็ตามจะใช้ค่าประสบการณ์ที่เพิ่มขึ้นได้อย่างไร หลังจากการทดลองในที่สุดฉันก็เข้าใจจุดประสงค์ของคะแนนประสบการณ์ เพิ่มความเร็ว ศูนย์จุดห้า คะแนนประสบการณ์ ศูนย์จุดห้า กลายเป็นคะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ความเร็ว ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ กลายเป็นความเร็ว ศูนย์จุดหก สิบ การฆ่ามอนสเตอร์จะได้รับค่าประสบการณ์ และค่าประสบการณ์สามารถเพิ่มความเร็ว การป้องกันและการโจมตี เขาเข้าใจและรู้สึกตื่นเต้น ลองความเร็วก่อน หลังจากนั้นไม่นานเขาก็วิ่งไปที่ศพของทิมเบอร์วูฟ เร็วมาก ต่อไปมันสั้นแค่ฟาโกไซโทซิสและวิวัฒนาการสังเคราะห์ เขาเห็นรายการวิวัฒนาการบนแผงซึ่งกระพริบ ไอเดียคลิกเข้ามา วิวัฒนาการ เต่า มอนสเตอร์ทั่วไป ดีโวเป้าหมาย ทิมเบอร์วูฟ มอนสเตอร์ระดับหนึ่ง เลือกจุดสังเคราะห์ ทิมเบอร์วูฟ เอส Keen Vision ทิมเบอร์วูฟ เอส Keen Hearing เป้าหมายวิวัฒนาการสังเคราะห์เต่าป่า เย่คิวคิดเป็นเวลานาน ฉันเลือกการสังเคราะห์การได้ยินอย่างฉับพลันของทิมเบอร์วูฟ สัตว์ประหลาดเต่ามีการมองเห็นแต่การได้ยินของพวกมันแย่มากเกือบจะเทียบเท่ากับหูหนวก เขาต้องการที่จะลบข้อบกพร่องนี้ ด้วยประสาทสัมผัสของการได้ยินเราสามารถใช้ชีวิตในป่าสัตว์ประหลาดได้อย่างมั่นใจมากขึ้น โปรดติดต่อ host เพื่อกลืนกินเป้าหมาย เย่คิวเหยียดกรงเล็บของเขาและสัมผัสร่างกายของทิมเบอร์วูฟ วิวัฒนาการของฟาโกไซโทซิสเริ่มต้นขึ้น ฉันเห็นทิมเบอร์วูฟละลายด้วยความเร็วที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่า บทที่สองคุณกินฉันฉันกินคุณด้วย เย่คิวรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงรู้สึกว่าเซลล์และกระดูกทั้งหมดในร่างกายของเขาถูกฉีกออกจากกัน โชคดีที่ความเจ็บปวดไม่นาน ดีงอ วิวัฒนาการของฟาโกไซโตซิสสำเร็จแล้ว วิวัฒนาการต่อไปของฟาโกไซโตซิสจะเริ่มในห้าวัน เย่คิวรู้สึกว่าเสียงทุกชนิดดังอยู่รอบตัวเขา ส่ายหัวเขาแทบรอไม่ไหวที่จะตรวจสอบแผงควบคุม ผู้ดำเนินรายการ เย่คิว ขอบเขต เศษศูนย์ส่วนสิบไม่มี วิวัฒนาการ Forest Turtle สัตว์ประหลาดธรรมดาที่มีความสามารถในการได้ยินที่เฉียบแหลม ความสามารถพิเศษ โต้กลับเมื่อถูกโจมตีส่งคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของผู้โจมตี ความเร็ว ศูนย์จุดหกสิบ การป้องกัน เศษหนึ่งส่วนสิบ การโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ คะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ศิลปะการต่อสู้ ไม่มีขอบเขตเปิดไม่ได้ ยังไม่มีขอบเขต อาจเป็นเพราะพวกเขายังไม่บรรลุเงื่อนไขในการยกระดับอาณาจักร เย่คิวเดา กอลัม หิวมาก เขาไม่ได้กินอะไรเลยตั้งแต่ตื่นนอน ก่อนหน้านี้เขาหิว แต่ความหิวไม่แข็งแรง แต่หลังจากวิวัฒนาการความรู้สึกหิวส่งผลกระทบต่อสมองอย่างมาก ทำให้เขารู้สึกวิงเวียน การกลืนกินและการสังเคราะห์วิวัฒนาการใช้พลังงานมากเกินไป ฉันหิวมากทิมเบอร์วูฟไปแล้วและยังมีลิงอุรังอุตังให้กิน เขาเดินโซซัดโซเซไปทางลิงอุรังอุตังและอยากจะกินมัน สิ่งนี้ได้มาจากธรรมชาติของมอนสเตอร์ที่จะกิน และเขาที่สวมชุดวิญญาณไม่รู้สึกอึดอัดใดๆ ถ้าฉันไม่กินมากกว่านี้ฉันจะเป็นลมเพราะความหิวจริงๆ เมื่อมาถึงบาดแผลของลิงอุรังอุตัง เขาก็คว้าชิ้นเนื้อด้วยอุ้งเท้าข้างเดียวแล้วยัดเข้าปากอย่างรวดเร็ว วิวัฒนาการเป็นเต่าป่าไม่เพียงปรับปรุงการได้ยิน แต่ยังทำให้แขนขาและจะงอยปากคมชัดขึ้นมาก ซึ่งถือได้ว่าเป็นประโยชน์ของวิวัฒนาการ ดังนั้นเขาสามารถคว้าเนื้อนุ่มๆได้อย่างง่ายดาย กำลังจะกัดครั้งที่สองของฉัน การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ข้างหน้า สองร้อย เมตร สัตว์ประหลาดสามตัวปรากฏขึ้น ระบบแจ้ง สัตว์ประหลาดสามตัวกำลังใกล้เข้ามาอย่างรวดเร็ว โปรดหลีกเลี่ยง เย่คิวตกใจมาก เขาแค่ต้องการกินอย่างเงียบๆ ทำไมสัตว์ประหลาดมากมายถึงปรากฏตัวอยู่เสมอ ดมมัน กลิ่นเลือดแรงมาก มันควรจะเป็นกลิ่นของลิงอุรังอุตังที่ดึงดูดมอนสเตอร์รอบๆ มอนสเตอร์ระดับหนึ่งก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เต่าตกใจ และมอนสเตอร์ระดับสามไม่สามารถยั่วยุได้ เขาวิ่งหนีอย่างช่วยไม่ได้ การสแกนแผนที่ปรากฏขึ้นไปทางซ้ายอีก สองร้อย เมตร สัตว์ประหลาดระดับหนึ่งปรากฏขึ้น การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ข้างหลัง สองร้อย เมตร สัตว์ประหลาดสองตัวปรากฏขึ้น การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ กลิ่นเลือดดึงดูดสัตว์ประหลาดมากขึ้น หัวใจของเย่คิวสั่นและเขาวิ่งเร็วขึ้น เสียงยังอยู่ห่างออกไปประมาณ หนึ่งร้อย เมตร มีโอกาสที่จะหลบหนี เย่คิวดีใจที่เขาเพิ่มความเร็วเล็กน้อย ทำให้การกระทำของเขารวดเร็วและว่องไว ฟอ ร่างสีดำพุ่งออกมาจากป่าเงยหน้าขึ้นและจ้องมองที่เย่คิวด้วยสายตาที่เย็นชา นี่คืองูเหลือมยาวสามเมตรที่หนาเท่าหัวผู้ใหญ่ งูไม่ส่งเสียงเมื่อเคลื่อนไหวฉันประมาท เย่คิวหยุดชั่วคราว แต่หลังจากคิดดูแล้วต้องเป็นสัตว์ประหลาดสามตัวที่สามารถปรากฏตัวได้อย่างรวดเร็ว สำหรับสัตว์ประหลาดระดับนี้แม้ว่าเขาจะได้ยินเสียงล่วงหน้า แต่เขาก็ไม่สามารถหลบหนีได้ทันเวลา เสียงของสัตว์ประหลาดกำลังวิ่งเข้ามาใกล้ ฉันจึงติดกับดักไม่ได้ฉันมีกระดองเต่ามาสู้กันเถอะ เย่คิวไม่กล้าที่จะรออีกต่อไปเมื่อสัตว์ประหลาดที่อยู่รายรอบเข้ามา มันจะยากยิ่งขึ้นสำหรับเขาที่จะหลบหนี อย่างไรก็ตามความแข็งแกร่งของสัตว์ประหลาดสามตัวนั้นเหนือจินตนาการของเขา ทันทีที่เขาขยับงูเหลือมรัดก็ตกพื้นและรัดเขาแน่น ทันใดนั้นเขาเอาปากใหญ่และกลืนเขา กลืนมันเข้าไปเมื่อเห็นฉันฉันจะไม่ฆ่าคุณ เมื่อเย่คิวถูกกลืนเข้าไปปฏิกิริยาเดียวที่เขาทำได้คือถอยแขนขาและมุ่งหน้าเข้าไปในกระดองเต่า คำราม คำราม สัตว์ร้ายคำรามกระจายไปทั่ว งูหลามรู้สึกถึงแรงกดดัน ฟอ มันพ่นจดหมายงูออกมาและแสดงให้สัตว์ประหลาดที่อยู่รอบๆดู มันยากที่จะหายใจ เย่คิวรู้สึกเหมือนเขากำลังจะหายใจไม่ออก โชคดีที่ก่อนที่จะถูกกลืนฉันกินเนื้อมาบ้างจะได้ไม่เสียแรงและเป็นลมที่นี่ สัตว์ประหลาดสามตัวน่าทึ่งมาก ถ้าพวกเขาพบกันพวกเขาจะกินฉันและฉันจะกินคุณด้วย ฉันแค่หิว เขาเหยียดกรงเล็บที่แหลมคมออกอ้าปากและกัดแทะผนังเนื้อโดยรอบอย่างเมามัน อย่างไรก็ตามฉันไม่สามารถกัดได้ ข้อเท็จจริงบอกเขาว่าสัตว์ประหลาดสามตัวนั้นน่าทึ่งมาก ทันใดนั้นความเจ็บปวดก็แล่นไปทั่วร่างกาย มันเป็นกรดในกระเพาะอาหารที่งูเหลือมบีบรัดซึ่งติดอยู่ตามร่างกายของเขาและต้องการย่อยมัน ฉันไม่เชื่อฉันกัดไม่ได้ เย่คิวยังคงดิ้นรนกัดด้วยความแข็งแกร่งที่ดีที่สุดของเขา แต่หลังจากนั้นไม่นานเขาก็อ่อนแอลงมาก ไม่เพียงแต่กรดในกระเพาะจะละลายเขา แต่ไม่มีอากาศรอบๆตัวเขาและเขากำลังหายใจไม่ออก ได้ ได้จะจริงๆ จะปลูกที่นี่จริงๆเหรอ ก่อนที่สติของเขาจะสลายไปในที่สุดเขาก็กัดบาดแผลแอและงูเหลือมที่เจ็บปวดก็ร้องจลาจล ดังคำกล่าวที่ว่าจงยิงนกที่โดดเด่นออกไป สัตว์ประหลาดรอบๆกัดงูหลามตัวแล้วตัวเล่า งูเหลือมโกลาหลดวงตาของมันเป็นสีแดงเลือดและผู้กระหายเลือดก็เปิดฉากโจมตีตอบโต้ ต้องระบายความเจ็บปวด หลังจากนั้นไม่นาน ดีงอ เจ้าภาพฆ่างูหลามป่าสัตว์ประหลาดสามตัว ได้รับสองคะแนนประสบการณ์ เสียงแจ้งเตือนของระบบปลุกเย่คิว ฉันยังมีชีวิตอยู่หรือเปล่า เย่คิว เปิดตาของเขาและเห็นศพสัตว์ประหลาดจำนวนมากบนพื้น ข้างนอกดูได้ ฉันยังหายใจได้ ฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันยังมีชีวิตอยู่ เขาชะงักไปครู่หนึ่งจากนั้นก็ยิ้มไปตลอดชีวิต หลังจากดิ้นรนปีนออกมาจากท้องของงูเหลือมในปาก ร่างกายของเขาก็ปวดไปหมด กรดในกระเพาะอาหารของงูเหลือมป่าได้ละลายร่างกายไปหลายส่วน จึงไม่แปลกใจที่จะไม่เจ็บ เขาหันศีรษะไปมองอย่างขมขื่น ผู้ชายคนนั้นมีรูทั่วตัวและมีกริซลี่กัดตายบนหัว มันเป็นความตายที่น่าสังเวช คุณคู่ควรกับมัน ถ้าเธอไม่กลืนฉันเธอมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร เย่คิวจำได้อย่างชัดเจนว่าเขาได้กัดบาดแผลที่งูเหลือมป่าทำให้มันจลาจล ผลหลังจากการจลาจลต้องมีการปิดล้อม ซากศพของมอนสเตอร์ที่อยู่รอบๆน่าจะถูกฆ่าโดยงูหลามป่าแต่สุดท้ายแล้วงูหลามป่าก็ตายเช่นกัน ฉันจะออกไปทันทีแล้วสัตว์ประหลาดอีกสองสามตัวจะมาทีหลัง และฉันจะหนาวมาก แค่ร่างกายมันเจ็บก็ขยับไม่ได้แล้ว ใช้คะแนนประสบการณ์ก่อนเพื่อสร้างความแข็งแกร่งให้ร่างกายของคุณ ความคิดของเย่คิวกลับมาที่แผงควบคุมในใจของเขา ผู้ดำเนินรายการ เย่คิว ขอบเขต เศษศูนย์ส่วนสิบไม่มี วิวัฒนาการ Forest Turtle สัตว์ประหลาดธรรมดาที่มีความสามารถในการได้ยินที่เฉียบแหลม ความสามารถพิเศษ โต้กลับเมื่อถูกโจมตีส่งคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของผู้โจมตี ความเร็ว ศูนย์จุดหกสิบ การป้องกัน เศษหนึ่งส่วนสิบ การโจมตี ศูนย์จุดหนึ่ง สิบ คะแนนประสบการณ์ สอง ศิลปะการต่อสู้ ไม่มีขอบเขตเปิดไม่ได้ มีค่าประสบการณ์ สอง แต้มบวก ศูนย์จุดสี่ สำหรับความเร็ว ศูนย์จุดเก้า สำหรับการโจมตี และ ศูนย์จุดเจ็ด ที่เหลือสำหรับการป้องกัน หลังจากสูญเสียการไม่โจมตีเขาตัดสินใจเพิ่มการโจมตี มิฉะนั้นมันจะยากขนาดนี้ได้อย่างไรที่จะเจาะรูในร่างกายของงูเหลือมป่าในตอนนี้ หลังจากเพิ่มจุดแล้วข้อมูลแผงจะเปลี่ยนไป ความเร็ว เศษหนึ่งส่วนสิบ การป้องกัน หนึ่งกรกฎาคม สิบ การโจมตี เศษหนึ่งส่วนสิบ ดีงอ ความเร็วการป้องกันและการโจมตีของ host นั้นเหนือกว่าหนึ่งและคุณสามารถทะลุไปยังระดับแรกได้ คุณต้องการที่จะทำลายผ่าน เย่คิวตกตะลึง รากดอว่าการจะทะลวงผ่านอาณาจักรได้ต้องปรับปรุงทั้งสามอย่าง การฝ่าฟันอุปสรรค เย่คิวรู้สึกเจ็บปวดอย่างรุนแรงอีกครั้ง เซลล์กระดูกและเส้นเมริเดียนของร่างกายมีการเปลี่ยนแปลง ดีงอ การพัฒนาสำเร็จแล้ว บทที่สามหนูดำตัวใหญ่ เย่คิวมองไปที่ร่างกายของเขาอีกครั้ง เหมือนเดิม อาการบาดเจ็บที่เขาได้รับก่อนหน้านี้ได้รับการเยียวยาทั้งหมดในระหว่างการพัฒนา นอกจากนี้แขนขาและจะงอยปากก็คมชัดขึ้น เมื่อเขารู้สึกตื่นเต้นที่จะตรวจสอบข้อมูลบนแผงควบคุม เขาก็รู้สึกเวียนหัวอีกครั้ง ไม่ดี ก่อนหน้านี้ฉันหิวมากและฉันก็กินเนื้อเพียงชิ้นเดียว ตอนนี้ฉันทะลุทะลวงไปแล้วฉันยิ่งหิวมากขึ้นไปอีก เขารีบปีนไปข้างหน้าและแทะบาดแผลของงูเหลือม เขากินเนื้อและเลือดคำใหญ่ ความอิ่มจะค่อยๆปรากฏขึ้นและความแข็งแรงของร่างกายก็เพิ่มขึ้น กัดอีกคำแล้วออกไปหลังกินข้าว การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ด้านหลังสามร้อยเมตรสัตว์ประหลาดสามตัวปรากฏขึ้น แรง เย่คิววิ่งหนีไป เมื่อได้เห็นพลังของสัตว์ประหลาดสามตนแล้ว เขาก็ไม่กล้าที่จะอ้ำอึ้งอีกต่อไป เขาวิ่งหนีอย่างเร่งรีบและไม่หยุดจนกว่าข้อความสแกนแผนที่จะหายไป โชคดีที่ความเร็วไม่เท่าเดิมมิฉะนั้นอาจไม่สามารถหลบหนีได้ ซ่อนตัวอยู่ใต้กองหินแต่ความคิดเข้ามาในหัวของเขาและตรวจสอบแผงควบคุม ผู้ดำเนินรายการ เย่คิว ขอบเขต เศษหนึ่งส่วนสิบสัตว์อสูรระดับที่หนึ่งหลังจากถึงระดับที่สิบรับคุณสมบัติเพื่อกลับไปหาบรรพบุรุษหนึ่งครั้ง วิวัฒนาการ Wild Forest Turtle สัตว์ร้ายระดับหนึ่งที่มีความสามารถในการได้ยิน ความสามารถพิเศษ โต้กลับเมื่อถูกโจมตีส่งคืน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ของผู้โจมตี ความเร็ว เศษหนึ่งส่วนสิบ การป้องกัน หนึ่งกรกฎาคม สิบ การโจมตี เศษหนึ่งส่วนสิบ คะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ศิลปะการต่อสู้เปิดที่ชั้นสอง คุณสมบัติของบรรพบุรุษให้ฉันคิดดูบรรพบุรุษของสัตว์ประหลาดเต่าเอ็กวนวู บิดซี่ นี่คือโลกที่แตกต่างบางทีบรรพบุรุษของสัตว์ประหลาดเต่าอาจน่ากลัวและลึกลับกว่านี้ อย่าเพิ่งด่วนสรุป อย่างไรก็ตามไม่ว่าบรรพบุรุษจะเป็นอย่างไร ยังไงก็ตามฉันมีคุณสมบัติที่จะกลับไปหาบรรพบุรุษสักครั้ง ดังนั้นฉันจะรู้ถ้าฉันกลับไปสักครั้ง ศิลปะการต่อสู้จะเปิดในระดับที่สอง อาจเป็นทักษะของกลุ่มสัตว์ประหลาด เย่คิวรู้สึกตื่นเต้น การเรียนรู้ศิลปะการต่อสู้ก็เท่ากับมีอีกวิธีหนึ่งในการช่วยชีวิตคนคนหนึ่ง การสแกนแผนที่ข้างหน้า สามร้อย เมตร พบมอนสเตอร์ป่าระดับหนึ่งสองตัว เย่คิวรู้สึกประหลาดใจ สัตว์ประหลาดป่า โสมอายุ หนึ่งร้อย ปีอยู่ใต้กองกรวดฉันสังเกตเห็นเมื่อครึ่งปีก่อน พี่มีความภักดีมากพอตราบใดที่เราขายโสมอายุร้อยปีเราจะมีเงินซื้อยาพิษชั้นเลิศขวดนั้น เชอรินกลูโอเกิดมาสวยงามเธอวางยาพิษพ่อแม่ของเธอจนตายไม่เพียงแต่เชอรินกลูโอเท่านั้นที่เป็นของเราแม้แต่ตระกูลเชอก็เป็นของเราด้วย ฉันยังไม่ได้เล่นเกมที่ดีแบบนี้ ฉันรอไม่ไหวแล้ว ด้วยความรู้สึกที่เฉียบแหลมในการได้ยินของเย่คิวเขาได้ยินการสนทนาที่ตื่นเต้นของมนุษย์ กลายเป็นว่าสัตว์ประหลาดก็คือมนุษย์ใช่แล้วตอนนี้ฉันเป็นสัตว์ประหลาดและมนุษย์ก็คือสัตว์ประหลาดสำหรับฉัน แสงเย็นวาบในดวงตาของเขา สองคนนี้ไร้กาจพอกัน เขาต้องการที่จะฆ่าพ่อแม่ของเขา พรากลูกสาวของเขาไปและครอบครองครอบครัวของเขา บะ พวกมันเป็นสัตว์ประหลาดสองตัวจริงๆโสมของคุณคุณปู่ยอมรับมันด้วยรอยยิ้ม ตอนนี้เขาอยู่ใต้กองเศษหินหรืออิฐ กรงเล็บสองอันกำลังขุดและหลังจากนั้นไม่นานโสมก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าเขา มีจริงๆ กินแล้วจะพัฒนาไหม หรือเพิ่มคะแนนประสบการณ์ หรือเรียกภารกิจ ฉันแค่อ้าปากและกินโดยไม่ต้องคิดมาก อย่างไรก็ตามคุณไม่สามารถใช้ประโยชน์จากสัตว์ร้ายสองตัวนี้ได้ กลายเป็นสัตว์ประหลาดระดับหนึ่งและวิวัฒนาการเพียงครั้งเดียวแรงกัดของเขาแข็งแกร่งมาก หลังจากนั้นไม่นานฉันก็กินโสมเสร็จ ดีงอ เจ้าภาพรับโสมอายุนับศตวรรษ ได้รับประสบการณ์จุดที่หนึ่ง เย่คิวมีความสุขมากมันได้ผลสำหรับเขาจริงๆ นั่นคือประสบการณ์จุดที่หนึ่ง การฆ่าทิมเบอร์วูฟสัตว์อสูรระดับหนึ่งก่อนที่จะได้รับเพียง ศูนย์จุดห้า คะแนนประสบการณ์ ในการรับค่าประสบการณ์จุดที่หนึ่งเขาประเมินว่าเขาจะต้องฆ่าสัตว์ประหลาดสองตัวเพื่อให้ได้มันมา นั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาสามารถทำได้ในตอนนี้ เป็นกำไรก้อนโต เขาเพิ่มคะแนนให้กับความเร็วการป้องกันและการโจมตีในทันที เปิดแผงก่อน ข้อมูลปัจจุบันมีดังนี้ ความเร็ว เศษหนึ่งส่วนสิบ การป้องกัน หนึ่งกรกฎาคม สิบ การโจมตี เศษหนึ่งส่วนสิบ คะแนนประสบการณ์ หนึ่ง ศิลปะการต่อสู้ เปิดที่ชั้นสอง หลังจากชั่งน้ำหนักแล้วให้ตัดสินใจ ความเร็วเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า การป้องกันเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสาม และการโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสอง มอนสเตอร์เต่าไม่สามารถสูญเสียข้อได้เปรียบได้ เขาไม่เคยลืมสิ่งนี้ ดังนั้นความเร็วและการป้องกันยังคงเป็นตัวเลือกหลัก แน่นอนเย่คิวผู้ซึ่งต้องทนทุกข์ทรมานมากไม่กล้าที่จะเพิกเฉยต่อการโจมตี ดังนั้นเขาจึงเพิ่มคะแนนประสบการณ์เข้าไปด้วย เมื่อดูแผงอีกครั้งข้อมูลมีการเปลี่ยนแปลง ความเร็ว หนึ่งพฤษภาคม สิบ การป้องกัน เศษสองส่วนสิบ พลังโจมตี หนึ่งกุมภาพันธ์ สิบ คะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ศิลปะการต่อสู้เปิดที่ชั้นสอง การป้องกันมาถึงระดับที่สองความเร็วถือว่าโดดเด่นในระดับที่หนึ่ง และการโจมตีสามารถคุกคามผู้ที่อยู่ในระดับเดียวกันได้ เย่คิวหัวเราะเบาๆ การกินโสมได้รับคะแนนประสบการณ์และทำให้ความคิดของเขากว้างขึ้น ถ้าเราไม่สามารถรุกรานมอนสเตอร์ระดับสูงได้ ก็ไปหาสมบัติกินกันเถอะยังไงก็ตามเราสามารถได้รับค่าประสบการณ์หลังจากกิน มุ่งเน้นไปที่การปรับปรุงการป้องกันและความเร็ว แม้ว่าจะเจอสัตว์ประหลาดจากอาณาจักรเดียวกัน หรือแม้แต่สัตว์ประหลาดจากอาณาจักรที่สูงกว่าเล็กน้อย คุณก็ไม่กลัว อย่างไรก็ตามผิวของมันหยาบและมีเนื้อเหนียว ทนทานและยังกระตุ้นความสามารถในการโต้กลับได้อีกด้วย ในเวลานั้นคุณจะไม่สามารถต่อสู้ ไล่ล่า หรือแม้แต่ไล่ตาม มีเสียงฝีเท้าเข้ามาใกล้ สัตว์ประหลาดป่าสองตัวมาถึงแล้ว เย่คิวไม่รอนานเขาขยับแขนขาปัดพื้นแล้วไถลออกไป เมื่อกี้หนูดอกจัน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 หลุดมือไปหรือเปล่า ไม่ดูโสมสิ ทั้งสองเตะกองเศษหินออกไปและสิ่งที่พวกเขาเห็นคือหลุมที่มีรากโสมอยู่ข้างๆ โสมถูกกินโดยหนูตัวนั้น อินหัวใจหมีและดีเสือดาวถึงขนาดกล้ากินโสมหัวโจกของข้า ไล่ล่ามัน ฆ่ามัน มันน่าจะเพิ่งกินโสมเข้าไปมันยังเหลืออยู่ในท้องถ้าผ่าออกก็ช่วยได้นิดหน่อย การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ข้างหน้าสามร้อยเมตรเราพบสัตว์ประหลาดสองตัว ถ้าเจ้าต้องการจะฟันข้าข้าจะไม่ฆ่าพวกเจ้าทั้งหมด ด้วยอุ้งมือข้างเดียวเย่คิวตบก้อนหินออกไปจากนั้นเลี้ยวหักศอกและวนไปในทิศทางอื่น ก้อนหินกระเด็นไปไกลมากและกระแทกพื้นด้วยการตบดึงดูดสัตว์ประหลาดสองตัวที่หลงทาง บังเอิญสองคนนั้นมาทันพอดี มันคือสัตว์ประหลาดคู่หมีหลังดำ วิ่ง ทั้งสองตกใจกลัวจนตัวสั่นหันหลังหนี คำราม แสงกระหายเลือดปรากฏขึ้นในดวงตาของหมีหลังดำ และมันไล่ตามมันด้วยเสียงคำราม ไอ้เหี้ยอะไรวะ เย่คิวปีนขึ้นไปบนท่อนไม้หัก และเมื่อเขาได้ยินเสียงกรีดร้องจางหายไป เขาก็ยิ้มอย่างเย็นชา สิ่งสำคัญคือการพัฒนาความแข็งแกร่งของคุณไปหาสมบัติ หันหลังกลับและคลานเข้าไปในส่วนลึกของป่าสัตว์ประหลาด ในส่วนลึกของป่ามอนสเตอร์มีสัตว์ประหลาดที่ทรงพลังอาศัยอยู่ ซึ่งอันตรายมากแต่ก็นำมาซึ่งโอกาสมากมายเช่นกัน เย่คิวกล้าที่จะไปเพราะเขามีฟังก์ชันการสแกนแผนที่ซึ่งสามารถตรวจจับอันตรายได้ล่วงหน้า ดังนั้นจึงไม่มีความกดดันทางด้านจิตใจมากนัก การสแกนแผนที่แจ้งว่าพบสัตว์ประหลาดสามตัวและสัตว์ประหลาดปกติสองตัวอยู่ห่างออกไปสามร้อยเมตรข้างหน้า เย่คิวหันหลังกลับและวิ่งหนีไป การสแกนแผนที่แจ้งว่าสัตว์ประหลาดสองตัวปรากฏขึ้นด้านหลังสามร้อยเมตร ชิยอ เขาเบรกกระทันหันและวิ่งไปทางซ้าย ก่อนที่เขาจะวิ่งออกจากระยะที่ระบุโดยการสแกนแผนที่ สัตว์ร้ายสองตัวก็คำรามอย่างชัดเจน รอ เป็นไปได้ไหมว่าสัตว์ประหลาดสองตัวกำลังต่อสู้กัน หัวใจของเย่คิวเต้นไม่เป็นจังหวะ บูม บูม มีเสียงต่อสู้ สัตว์ประหลาดทั้งสองต่อสู้กันจริงๆ ไปดูสิถ้ามีโอกาสขยับฉันจะรวย บทที่สี่การพัฒนาอีกครั้ง มอนสเตอร์ที่ต่อสู้อยู่ในระดับที่สอง แม้ว่าคุณจะฆ่ามอนสเตอร์สองตัวคุณจะได้รับหนึ่งคะแนนประสบการณ์ ถ้าคุณไม่มีโอกาสหนีเถอะยังไงก็ไม่เสียเนื้อสักชิ้น เหตุผลที่เขากล้าคิดแบบนี้ก็คือการป้องกันของเขาเองมาถึงขั้นตอนที่สองแล้ว อาศัยรูปร่างที่เล็กของเขาเย่คิวเจาะเข้าไปในช่องว่างในกองอย่างจงใจ และค่อยๆเข้าหาสัตว์ประหลาดต่อสู้ทั้งสอง ตัวหนึ่งเป็นแมวสามหางสีน้ำเงิน ขนาดหนึ่งเมตรมีออร่าที่แข็งแกร่งมาก มันเป็นสัตว์ประหลาดสามตัว อีกตัวเป็นเสือสองหัวขนาดโตเต็มวัยมีออร่าแรงกว่าเล็กน้อย มันคือมอนสเตอร์คู่ คำราม สัตว์ประหลาดสองตัวต่อสู้กันเอง บูม แมวสามหางผวา แมวสามหางตัวนี้ดูเหมือนจะอ่อนแอ ขณะที่กำลังพึมพำอยู่นั้นก็นึกอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ การสแกนแผนที่ก่อนหน้านี้เตือนว่ามีสัตว์ประหลาดสามตัวและสัตว์ประหลาดธรรมดาสองตัว ตอนนี้มีสัตว์อสูรสามตนเพียงตัวเดียว และมันอ่อนแอมาก เย่คิวคิดว่านี่เป็นสัตว์ประหลาดที่เพิ่งให้กำเนิดและอยู่ในช่วงอ่อนแอ ไม่น่าแปลกใจที่เสือสองหัวกล้าที่จะจับผิด อ้าปากแล้วกัดหัวเสือสองหัว อย่ากลัวเสือสองหัว กัดหางแมวสามหาง เย่คิวแอบเชียร์สัตว์ประหลาดทั้งสอง แม้ว่าแมวสามหางจะอ่อนแอแต่ก็ยังเป็นสัตว์ประหลาดสามตัว มันไม่ใช่มอนสเตอร์สองตัวที่สามารถเอาชนะได้โดยไม่ตั้งใจ มันกระโดดอย่างว่องไวหลบการโจมตีของเสือสองหัวจากนั้นใช้กรงเล็บข่วนหัวเสือสองหัวตัวหนึ่งอะเสือสองหัวกลิ้งไปกับพื้นด้วยความเจ็บปวด ด้วยเสียงคำรามแมวสามหางกำลังจะพุ่งไปข้างหน้าและจบชีวิตของเสือสองหัว ทันใดนั้นก็มีสายเรียกเข้าจากด้านหลัง ทันทีที่ดวงตาของแมวสามหางเปลี่ยนไป มันก็หันกลับและวิ่งกลับไป หัวใจของเย่คิวขยับเกิดอะไรขึ้นกับลูกแมวสามหาง คุณกำลังคิดอะไรอยู่ตอนนี้ฉันมีโอกาสที่จะอ้วน เขาจ้องไปที่เสือสองหัวที่กลิ้งไปมาและร้องโหยหวนบนพื้นด้วยความละโมบในดวงตาของเขา ผู้ชายคนนี้เหลือหัวเดียวและมันบาดเจ็บสาหัส ฉันมีโอกาสที่จะฆ่ามัน เย่คิวไม่ได้คิดมากและรีบตรงไปที่เสือสองหัว ทำเมื่อถึงเวลาต้องทำ เมื่อถึงเวลาต้องเคลื่อนไหวอย่ารีรอ ไม่อย่างนั้นเขาจะหมาหัวเน่าไปเพื่ออะไร คำราม เสือสองหัวคำราม มันพบเต่าขนาดเท่าฝ่ามือและโจมตีมันอย่างกระทันหัน ทันใดนั้นนอกจากความเจ็บปวดและความเกลียดชังแล้ว ยังมีความโกรธจากความอับอายบนศีรษะที่เหลืออยู่เพียงข้างเดียว แม้ว่าเสือตัวนี้จะบาดเจ็บคุณซึ่งเป็นมดตัวเล็กๆก็ไม่สามารถต่อต้านอะไรได้ ในเมื่อเจ้ากล้ามาที่นี่ถูกต้องแล้วที่หลังจากกินเจ้าแล้วข้าจะได้ฟื้นกำลังและพักอาการบาดเจ็บไว้ได้ เสืออ้าปากกัดเต่าอย่างแรง ถ้าจะกินฉันก็ขึ้นอยู่กับว่ามีความสามารถหรือเปล่า เย่คิวกระโดดขึ้นหดแขนขาของเขาและมุ่งหน้าไปยังกระดองเต่าปัดฝุ่นที่พื้นและพุ่งเข้าไปในปากของเสือสองหัว เสือสองหัวคำรามอย่างกระหายเลือดและกัดอย่างแรง ดีงอ ความสามารถของโฮสทริกเกอร์โต้กลับ คลิก ฟันแตก อะ เสือสองหัวร้องลั่นพยายามจะคายเต่า เย่คิวปล่อยให้มันสำเร็จได้อย่างไรเขายื่นหัวออกมาและกัดลิ้นของเสือสองหัวอย่างดุเดือด ฉันกัด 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 กัดอย่างบ้าคลั่งเกาแขนขาตลอดเวลา พลังโจมตีของเขาไม่อ่อนแอและถึงระดับของมอนสเตอร์แล้ว แม้ว่าเสือสองหัวจะเป็นสัตว์ประหลาดสองหัว แต่ส่วนที่เขาโจมตีคือโพรงด้านในของเสือสองหัว หลังจากกัดแล้ว เสือสองหัวที่เจ็บปวดก็หมดสติไป กัดอีกครั้งและกัดกระดองเต่า ดีงอ ความสามารถของโฮสทริกเกอร์โต้กลับ ระลอกคลื่นของการโจมตีตอบโต้ที่ฟัน ทำให้เสือสองหัวกระตุกด้วยความเจ็บปวด กากากา ลิ้นหายไปและเลือดยังคงไหลออกจากปาก ในที่สุดเสือสองหัวก็หมดทางสู้ ดีงอ เจ้าภาพสังหารเสือสองหัวสัตว์ประหลาดสองหัว ได้รับประสบการณ์จุดที่หนึ่ง เย่คิวคลานออกมาจากปากเน่าของเสือสองหัวด้วยความรู้สึกตื่นเต้น เต่าขนาดฝ่ามือฆ่าเสือสองหัวขนาดโตเต็มวัย สะเทือนใจขนาดไหน การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ข้างหน้า สามร้อย เมตร สัตว์ประหลาดสี่เท่าปรากฏขึ้น เย่คิวไม่มีเวลาที่จะรู้สึกถึงความสุขแห่งชัยชนะ ดังนั้นเขาจึงหันหลังกลับและวิ่งออกไปข้างนอก สัตว์ประหลาดสี่เท่านับประสาอะไรกับการต่อสู้โชคดีถ้าพวกมันสามารถหลบหนีได้ทันเวลา คำราม เสียงคำรามของสัตว์ร้ายดังมาจากจุดที่เสือสองหัวตาย พี่ใหญ่อย่าไล่ อย่าไล่ล่า ฉันจะออกไปทันที ฉันอธิษฐานในใจแต่โชคดีที่ไม่มีการไล่ตามจากด้านหลัง เย่คิวถอนหายใจด้วยความโล่งอกเมื่อข้อความแจ้งการสแกนแผนที่หายไป ในเวลานี้เขามาถึงเขตชานเมืองของป่าสัตว์ประหลาด การบริโภคสูงมากหาสถานที่ที่จะใช้คะแนนประสบการณ์ พักผ่อนเถอะ เมื่อเจาะเข้าไปในรูไม้แคบๆความคิดของเย่คิวก็เข้ามาในแผง ขณะนี้ข้อมูลบางส่วนบนแผงควบคุม ความเร็ว หนึ่ง พฤษภาคม สิบ การป้องกัน เศษสองส่วนสิบ พลังโจมตี หนึ่ง กุมภาพันธ์ สิบ คะแนนประสบการณ์ หนึ่ง การป้องกันมาถึงระดับที่สองแล้ว และไม่จำเป็นต้องเพิ่มคะแนนในตอนนี้ ความเร็วเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า และการโจมตีเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดห้า ทันใดนั้นข้อมูลบนแผงควบคุมก็เปลี่ยนไป ความเร็ว เศษสองส่วนสิบ การป้องกัน เศษสองส่วนสิบ การโจมตี หนึ่ง กรกฎาคม สิบ คะแนนประสบการณ์ ศูนย์ ศิลปะการต่อสู้เปิดที่ชั้นสอง ยังเหลือค่าประสบการณ์อีก ศูนย์จุดสาม คะแนนและการโจมตีสามารถเลื่อนระดับเป็นระดับที่สองได้ จากนั้นอาณาจักรของฉันจะสามารถทะลวงไปสู่ระดับที่สองได้ เย่คิวหายใจออกและหลับตาอย่างเหนื่อยล้า เขายังไม่ได้พักผ่อนอย่างเต็มที่ และตอนนี้เขาสงบลงชั่วคราวแล้ว ความเหน็ดเหนื่อยก็มาเยือน วันถัดไป กอลัม ความหิวทำให้เขาตื่นขึ้น ฉันหิวมาก ฉันอยากกินเนื้อ เย่คิวคลานออกมาจากโพรงไม้ดวงตาของเขาเปิดเผยความมั่นใจ เมื่อวานเขายังเป็นแค่มดที่สามารถฆ่าใครก็ได้ วันนี้เขาจะยืนหยัดและกลายเป็นเจ้านาย ฆ่าสัตว์ประหลาดและกินเนื้อสัตว์ การแจ้งเตือนการสแกนแผนที่ห่างออกไป สามร้อย เมตร สัตว์ประหลาดระดับหนึ่งปรากฏขึ้น พลังโจมตีปัจจุบันของฉันมาถึงระดับสูงสุดของชั้นที่หนึ่งแล้ว และฉันก็ไม่กลัวสัตว์ประหลาดจากอาณาจักรเดียวกัน ตรงไปด้านหลัง สามร้อย เมตร อย่างไรก็ตามการป้องกันของฉันมาถึงระดับสองแล้ว N E W P E N F U N P A V I L I O N W W W X S B I Q U G E I N F O ถ้าฉันถูกสัตว์ประหลาดระดับหนึ่งกัดและทำให้พรสวรรค์ของฉันโต้กลับจะเกิดอะไรขึ้น เย่คิวคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างอยากรู้อยากเห็น และในที่สุดก็ตัดสินใจลองดู คำราม มันเป็นสัตว์อสูรทิมเบอร์วูฟระดับหนึ่ง เพื่อนเก่า เย่คิวไม่กลัวและคลานไปอย่างสบายๆ ด้วยการเคลื่อนไหวดังกล่าวทิมเบอร์วูฟโกรธจัดและเขาพุ่งไปข้างหน้าด้วยการกัดเพียงครั้งเดียว ดีงอ ความสามารถของโฮสทริกเกอร์โต้กลับ อะ ทิมเบอร์วูฟร้องลั่นบาดเจ็บสาหัส ฉันไม่รู้สึกอะไรเลย เย่คิวตะคอกเช็ดคอของทิมเบอร์วูฟด้วยอุ้งมือแล้วกินมัน ดีงอ เจ้าบ้านฆ่ามอนสเตอร์ทิมเบอร์วูฟระดับหนึ่ง ได้รับ ศูนย์จุดห้า คะแนนประสบการณ์ เพิ่ม ศูนย์จุดสอง เพื่อป้องกันและ ศูนย์จุดสาม โจมตี ในขณะที่เย่คิวกำลังกินให้ใช้คะแนนประสบการณ์ ข้อมูลบนแผงควบคุมมีการเปลี่ยนแปลง กลายเป็นดังนี้ ความเร็ว เศษสองส่วนสิบ การป้องกัน สอง กุมภาพันธ์ สิบ การโจมตี เศษสองส่วนสิบ ดีงอ ความเร็วการป้องกันและการโจมตีของโฮสต์นั้นเหนือกว่าสองและคุณสามารถทะลุไปยังระดับที่สองได้ คุณต้องการที่จะทำลายผ่าน การฝ่าฟันอุปสรรค อดทนต่อความเจ็บปวดแสนสาหัส สัมผัสการเปลี่ยนแปลงของเซลล์กระดูกและเส้นเมริเดียนของร่างกาย เขาเริ่มคิดว่านี่คือความเพลิดเพลินชนิดหนึ่ง ความเพลิดเพลินที่เพิ่มขึ้น ดีงอ การพัฒนาสำเร็จแล้ว ดีงอ เจ้าภาพมาถึงขั้นตอนที่สองแล้วและเปิดศิลปะการต่อสู้ได้ โปรดใส่ใจกับข้อมูลแผง